062 349 6061ก็ผมติดต่อครับทางเฟซอยู่ตลอด
ทำไมจะเป็นศูนย์ก็ด้วย
ไม่เดี๋ยวจะไปนอนแถวนี้ไงจะไปนอนแถวนี้
ของดีรับของดีกันครับรับของดีกัน
ของดีครับ
ของดี
ฮะ
ได้แล้ว
หันข้างอ่ะ
ชาติได้อะไร
เนื้ออะไร
ชาตินวะ
นวะ
เดี๋ยวแป๊บ
ทองแดง
ได้อยู่ครับ
ทองแดง
นวะ
ทองแดง
เดี๋ยว
อ๋อแบบเดียวของผมเลย
ทองแดงครับ
ดี
ดีชุดกรรมการดีอยู่แล้วไม่ดีได้ไงล่ะ
กรรมการดี
สวยเนี่ยเยี่ยมคอ
ไม่เอาป่ะ
ค้าขาย
พี่น้องเอาป่ะล่ะ
ขาย
ไม่เอาไม่เอาผมจะเอา
น้องเอาไป200
มันปูอะไรมันปูเหมือนกันมั้ง
ดี
ของผมอะไรพี่
สู้นวะไม่ได้
พี่ของผมอะไรเนี่ย เนี่ยของผมอะไร
มันปูถือไฟวะเนี่ย ได้เยอะ
ผมไม่ทำงานผมไป
อ๋อ
มันปูรุ่ง
มันปูรุ่งสีรุ่ง
อ๋อมันปูสีรุ่ง
ถ่ายรูปยัง
เอามาถ่ายรูปพ่อเลยแล้ว
ถ่ายรูปเลยพวกเราถ่ายรูปพี่โป้หน่อย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเร็ว
ไปถ่ายรูป
เอาทุกคนเลยทุกคนเลย
หันมาเลยหันหน้าทางนี้
เอามาเร็วถ่ายรูปเร็ว
ครับรับของดี
เอามาเร็วนะเอานักมวยนักมวยนักมวยเอานักมวยการมวยหน่อยการมวยหน่อย การมวยหน่อย
เขา
นักมวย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  การมวยหน่อยการมวยหน่อยการมวยหน่อย
ยืนหลังก็ได้เปรียบเขานะ
วันทูอีกภาพครับ
โชว์พระโชว์พระโชว์พระโชว์หลวงพ่อ
โชว์หลวงพ่อหน่อยโชว์หลวงพ่อหน่อยโชว์หลวงพ่อหน่อย
น้องโชว์ไป
โชว์หลวงพ่อหน่อยโชว์หลวงพ่อหน่อย
ครับของดีรับของดี
เอายกเป็นร้อยโชว์ด้วยยกเป็นร้อยโชว์ด้วย โอเคครับ
จริงๆขอรูปไหมขอรูปไหม
อ้าวพี่นั่นถ่ายกัน
ขอรูปไหม
แล้วคุณขอให้นายก
ฮะยังไม่ได้ขอ
อ๋อเลยฮะ
ได้มอสอ่ะมอสเป็นนายกอ่ะเขาบอกเอาพระกับเรือเขาองค์นะเขา
โอเคได้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยจะหามาไม่เป็นไร
ผู้หญิงองค์นึง
เดี๋ยวจะหามาเดี๋ยวจะหามาไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ของดี
ของดีของดี
ครับรับของดี
เนื้อไม่ใช่วัดอะไร
นาวะ องค์นั้นเนี่ยองค์กระโดดนั่นแหละ
ฮัลโหล เหรอ เหรอ เออไปที่แล้วกลับมาแล้ว
นวะโลหะนี่องค์ประมาณ 1,700
เขากลับแล้ว เออ
อ้าว
7,800ให้สามารถครับกับแฟนเขาให้สามารถกับแฟนเขา
นี่ครับ
ฝากไปเลย
ครับผมสวัสดีครับครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวย
สาธุสาธุ
ได้ของดีครับสาธุ
อันนี้ของน้องมอสนะสักขีพยาน
คือยายของน้องมอนนะ
หน้าทองคำหน้าทองคำป่ะ
ไม่ใช่ของผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่ของฝาบาท
ฝาบาท
หัวหน้าสมาคมได้ไง
ฝาบาทผิว อันนี้ของนายก
พี่มาศ ของนายก
โอ้โหนวโลหะ
นวะโลหะนวะโลหะ
เดินเรียนเดียวพอดีกี้มันไปไอ้หลบอยู่มุมพอดี
นายกจำได้พอดี
อ๋ออย่างนี้นะว่าเหรอ
ผมมี5 เหรียญ
นวโลหะ
นวะโลหะสวยอยู่
นวะ
เดี๋ยวนวัดโลหะยินดีนะเพราะว่าผมปาดหัวไว้คือว่าเหรียญพวกเนี้ย เขาทำแบบโบราณ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราปาดปั๊บแล้วพอ
ให้โดนอากาศ
ไอ้โดนอากาศแล้วสีเขาจะสวยที่แรกเขาจะสีจะไม่สวยเห็นไหม
ให้โดนอากาศ
ให้โดนอากาศถึงจะสวย
แต่ว่าพอโดนอากาศได้สักพักหนึ่งเนี่ยพอเริ่มเขาส้วมสวยแล้ว สีเหมือนเดิมหรือไปเลี่ยม
เพราะถ้าโบราณน่ะมันจะโดนอากาศแล้วสีมันจะสวย
สีจะสวย
ดูอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวยแต่ปล่อยไปสักพักนึง มันจะค่อยๆ
เก็บไว้ประมาณสักเท่าไหร่กี่เดือนพี่ถึงจะซิน
ก็
วันนี้ปล่อยก่อนใช่ไหม
ประ มาณสักเดือน
แต่นวะใช่ไหม
2 เดือนประมาณนี้
เดือน 2 เดือน
ครับผม สัก2 เดือนอะกำลังสวย
ของผม อย่าลืม
ของผมอะไรนะของผม
อันนี้รับกับมือ
ทองแดงผิวไฟป่ะ
ทองแดงผิวไฟไอ้ทองแดงมันปู
ครับมันปู
61จำได้61
ตรงกันเลข
ตรงกับเลขเลย
สองตัวด้วย
ได้
1061
ตรงกับเลข ตรงกับเลข
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้เลยเราขออย่างเลยตรงนี้
เดี๋ยวตามไปด้วย ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับ
เข้าศอกทุกดอกออกไป สายเลือดนักสู้มวยไทยเต็มกายใจ ไม่สูญสลาย ดูเดือดโชคโชนแต่ยังอ่อนโยนแบบลูกผู้ชาย ชาติเสือไม่เคยสิ้นลาย ชาติชายต้องนักมวยไทย จะลบนิยาม ในวันที่เราเลิกลา กับคำที่ว่ามาลาเนื้อไม่เหลืออะไร จะสร้างคุณค่าจากปริญญาบนผืนผ้าใบ เอาศิลปะมวยไทยสร้างความยิ่งใหญ่ให้โลกรับรู้ ใช้หมัดใช้เท้านี่สร้างตำนาน ให้โลกยกย่องกล่าวขานให้ตราบนานในการต่อสู้ เราคือมวยไทยทุ่มทั้งใจยกย่องเชิดชู หมัดเท้าเข้าศอกคือครู เป็นปริญญาบนพื้นผ้าใบ